ส่วนที่โรงแรม Grand Center Point Terminal 21 กรุงเทพมหานครได้มีการลงนามความร่วมมือของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย โดยนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย กับมิสเตอร์อิมยองแทกรรมการบริหารบริษัท HEXAINNOHEAL จากเกาหลีใต้ ผู้ผลิตและพัฒนาอุปกรณ์เลเซอร์ทางการแพทย์สำหรับรักษาอาการปวดนะคะ ที่ได้รับการยอมรับจากประเทศเกาหลีใต้ที่ชื่อว่าเพนคิวจำนวน 20 เครื่องมอบให้กับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ภายใต้การแนะนำและประสานงานโดยโค้ชปาร์คกีวอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชายไทยเรานั่นเองค่ะ ทางนี้นายแพทย์เรืองศักดิ์สิริผลประธานฝ่ายแพทย์สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียได้พูดถึงในส่วนของอุปกรณ์เพนคิวนะคะบอกว่ามีคุณสมบัติเหมาะกับนักกีฬาช่วยระหว่างทัวร์นาเมนต์ในการแข่งขันสะดวกในการพกพาไม่มีอันตรายค่ะเนื่องจากว่าเป็นกระแสไฟฟ้าความถี่ต่ำได้รับการอนุมัติทางการแพทย์จากประเทศเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกานะคะรวมไปถึงมีสิทธิบัตรจดทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ปล่อยแสงทางการแพทย์ในปี 2021 แล้วเบื้องต้นทางสมาคมจะนำไปใช้กับนักกีฬาทีมชายก่อนเลยค่ะ